ทรัมป์และเจ้าชายซาอุซัดนักข่าวเดือดกลางทำเนียบขาว เป็นที่ฮือฮามากเลยนะคะ เมื่อความสัมพันธ์ของสหรัฐและซาอุกลับมาแน่นแฟ้นอีกครั้ง หลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเปิดทำเนียบขาวต้อนรับเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานแห่งซาอุดีอาระเบีย ขณะเสด็จพระราชดำเนินสหรัฐอเมริกา และได้เผยว่าซาอุจะลงทุนเป็นล้านล้านดอลลาร์ในอเมริกา และทรัมป์ยังอนุมัติขายเครื่องบินรบตัวท็อป F-35 ให้กับซาอุด้วย ซึ่งก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรเลยค่ะ โดยมีนักข่าวจากสำนักข่าว ABC News สำนักข่าวที่เพิ่งมีประเด็นกับทรัมป์ไปก่อนหน้านี้ก็ได้ถามคำถามเดือดกลางทำเนียบขาวเลยว่า ท่านประธานาธิบดี ท่านคิดว่ามันเหมาะสมหรอที่ครอบครัวของท่านจะทำธุรกิจในซาอุขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี มันจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรหรือเปล่า และฝ่าบาทหน่วยข่าวกรองสหรัฐบอกว่าท่านมีส่วนเกี่ยวข้องในการสังหารนักข่าวจามาล คาชอกกี นักข่าวซาอุที่ลี้ภัยมาสหรัฐและไม่มีใครได้พบเขาอีกเลย รวมถึงครอบครัวเหยื่อเหตุการณ์911ก็ไม่พอใจมากที่ท่านมาเยือนสหรัฐในครั้งนี้ ยังไม่สิ้นเสียงนักข่าวดีทรัมป์ก็ถามว่ามาจากไหนนะ อ๋อ ABC สำนักข่าวที่แย่ที่สุด แล้วก็ตอบคำถามว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจของครอบครัวแล้ว ตอนนี้โฟกัสแค่งานประธานาธิบดี และตำหนินักข่าวว่าทำตัวไม่น่ารักกับแขกเลย เจ้าชายไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนั้นด้วย แต่ที่หลายคนชื่นชมคือคำตอบของเจ้าชายค่ะ โดยพระองค์ตรัสว่าเราเสียใจจริงๆ กับเหตุการณ์อันน่าเศร้า แต่ว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจริง ๆ ส่วนเรื่อง911เอกสารก็บอกชัดเจนแล้วว่าความตั้งใจของบินลาเดนคือทำลายความสัมพันธ์ของสหรัฐและซาอุ ซึ่งถ้าเราเอาเหตุการณ์นั้นมาทำให้ชาติเราทั้งสองบาดหมางกัน ก็หมายความว่าเรากำลังทำให้จุดประสงค์ของบินลาเดนบรรลุผลนะ เราควรร่วมมือกันอย่างดีที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกจะดีกว่า